ใครต้องเจอใคร ผลจับสลาก นักกีฬาไทย รายการแบดมินตันชิงแชมป์โลก 2025 สหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ได้มีการจับสลากประกบคู่การแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่ในศึก BWF World Championship หรือศึกชิงแชมป์โลก 2025 BWF World Championship 2025 ระหว่างวันที่ 25-31 สค 68 นี้ที่ Adidas Arena ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส สำหรับนักแบดมินตันไทยได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 15 คนจาก 5 ประเภทประกอบไปด้วย ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิวิทิสาร แชมป์เก่า กัน กันตพล หวังเจริญ ประเภทหญิงเดี่ยว เม รัชนกอินทนนท์ อดีตแชมป์ปี 2013 หมิว พรปวีช่อชูวงศ์ เม สุพนิดาเกตุทอง และ ครีม บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ ประเภทชายคู่ บาส เดชาพลภูวรานุเคราะห์กับ สกาย กิตินุพงษ์เกตเรน พี พีรชัยสุพรรณกับ โอโม พักพล ธีรรัศกุล ประเภทหญิงคู่ เกณฑ์ ลักษิกากันละหะกับ จอมแจม พไทยมาศเหมือนวง ประเภทคู่ผสม บาส เดชาพลภูวรานุเคราะห์กับ เฟม สุพิศราเพียวสามพราน ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อุบทองกับ เจน เชนิชาสุดใจประภารัตน์และ โอโม พักพลธีรรัศกุลกับ จอมแจม พไทยมาศเหมือนวง ล่าสุดผลการจับสายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในประเภทชายเดี่ยวรอบแรก วิว กุลวุฒิวิทิสารมือวางอันดับ 3 ของรายการมืออันดับ 3 ของโลก และแชมป์เก่าพบกับยูเรียลฟรานซิสโกแคนจูรามืออันดับ 165 ของโลกจากเอลซัลวาดอร์ กัน กันตพลหวังเจริญมืออันดับ 47 ของโลกพบกับอเล็กลานิเยมือวางอันดับ 7 ของรายการมืออันดับ 7 ของโลกจากฝรั่งเศส ประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรก เม รัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ 10 ชองรายการมืออันดับ 10 ของโลกและอดีตแชมป์ปี 2013 พบกับเหงียนทุยลินมืออันดับ 23 ของโลกจากเวียดนาม หมิว พรปวีช่อชูวงศ์มือวางอันดับ 6 ของโลกพบกับจัสลินฮอยหยูหยานมืออันดับ 105 ของโลกจากสิงคโปร์ ครีม บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มืออันดับ 18 ของโลกพบกับเทเรซาสวาบิโความืออันดับ 92 ของโลกจากเช็กเกียและเม สุพนิดาเกตุทองมือวางอันดับ 11 ของรายการมืออันดับ 11 ของโลกพบกับมิรินดาวิลสันมืออันดับ 112 ของโลกจากเยอรมนี ประเภทคู่ผสมรอบแรก บาส เดชาพลภูวรานุเคราะห์กับ เฟม สุพิศราเพียวสามพรานคู่มือวางอันดับ 3 ของรายการคู่มืออันดับ 3 ของโลกและ ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อุบทองกับ เจน เชนิชาสุดใจประภารัตน์คู่มือวางอันดับ 14 ของรายการคู่มืออันดับ 15 ของโลกได้บายในรอบแรกส่วน โอโม พักพลธีรรัศกุลกับ จอมแจม พไทยมาศเหมือนวงคู่มืออันดับ 48 ของโลกพบกับจูเลียนไมโอกับเลอาปาแลโมคู่มืออันดับ 36 ของโลกจากฝรั่งเศส ประเภทหญิงคู่รอบแรก เกณฑ์ ลักษิกากันละหะกับ จอมแจม พไทยมาศเหมือนวงคู่มืออันดับ 41 ของโลกพบกับกรอนย่าซอมเมอร์วินกับแองเจล่าอยู่คู่มืออันดับ 30 ของโลกจากออสเตรเลีย ประเภทชายคู่รอบแรก บาส เดชาพลภูวรานุเคราะห์กับ สกาย กิตินุพงษ์เกตเรนคู่มือวางอันดับ 12 ของรายการคู่มืออันดับ 12 ของโลกได้บายในรอบแรกส่วน พี พีรชัยสุพรรณกับ โอโม พักพลธีรรัศกุลคู่มืออันดับ 43 ของโลกพบกับเฉินซี่ยี่กับเพรสลีย์สมิธคู่มืออันดับ 30 ของโลกจากสหรัฐ